ผ่านทางแฟนเพจครับของ You Win I Win ครับรวมถึง ซี เอ็ม Transport Media ครับ
ยัง <laughs> ยัง
JBO Thailand ครับ
เออ
หนึ่งแสนบาทครับ
เอาเลยเว้ยเอาไอ้ลูกแรกไอ้นั่นยิงไม่มีคลิปแน่นอนฮะ
ทางด้านโชคราชันครับขึ้นมาครับเพื่อทางด้าน
เออยิงฟรีไปฮะ
บี เอ็น Building A
อ่า เออ
นี่ครับคู่นี้ครับ
เอาเลย
ในส่วนของ
เอามาใหม่ไปกันต่อนะของ
บี เอ็น Building B ครับก็มีสามแต้มไปแล้วนะครับ
เนี่ยลี ลีซูโฮมสเตย์
โชคราชันก็มีสามแต้มเหมือนกัน
โอ้เอานำไปแล้วหนึ่งประตูศูนย์ไปแย่หลังแตนนะของกล้วยไม้หรือเปล่าฮะ
ถ้า เป็นทางด้านโชคราชันครับที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ครับในฐานะแชมป์กลุ่มและดูจังหวะนี้ก่อนแล้วก็
โอ้ดูสิมาของกล้วยไม้เอ็กซ์ซุ้มเจริญทรัพย์อะ ตามหลังไปแล้วอะ
โอ้โหยังไม่ผ่านเซฟทางด้านผู้รักษาประตู
เดี๋ยวไปดูว่ากล้วยไม้แล้วตีเสมอแล้วฮะโอ้
เอาครับเนี่ยยังไปเก็บบุกทางด้านโชคราชันอยู่ครับแม่
น่าจะเป็นทางของโตชิโอะฮะ
เอาครับออกบอลมาทางด้านขวามือพื้นที่ของทีมทั้งสองตรงนี้แล้วก็โดนครับหลุดออกหลังไป
เพราะว่าใส่เอี่ยมนะในแมตช์นี้นะของกล้วยไม้ โอ้โตชิโอยอดทองหรือเปล่าหรือเป็นทางของ
สำหรับคู่นี้ครับทางด้าน
อ๋อเป็นทางของเป้วรพลนะ
อ่าแล้วก็ผู้รักษาประตูเจ็บครับเจ็บ
ไม่ใช่ทางของโตชิโอโตชิโอนั่งอยู่ข้างน้ำอยู่ฮะเป็นทางของเป้วรพลนะ
เชิญครับสตาร์ทครับเชิญได้เลยครับ เอาครับ ความเป็นไปได้ครับในคู่นี้ครับทางด้านโชคราชันถ้าชนะครับเข้าสู่อันดับหนึ่งในฐานะของแชมป์กลุ่ม
เนี่ย เป้วรพล เอาเบอร์หกฮะ เอาโตชิโออะโอ้โหเฮียแล้วก็ย้อมผมสีเดียวกันเลย
สี่ นะครับแล้วก็ทางด้าน บี เอ็น Building A ก็ต้องตกรอบนะครับ
โอ้ อาเลยตีเสมอแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะทีมงานของ
ถ้าทางด้าน บี เอ็น Building A นะครับชนะโชคราชันได้
คู่นี้
ก็จะมีสามแต้มครับโชคราชันจะมีสามแต้ม บี เอ็น Building
เอาไอ้นั่นก็ได้หนู
B ก็จะมีสามแต้มต้องจับฉลากครับเพื่อหาเข้าชิงเข้าสู่
เออ เอา
รอบน็อกเอาท์ต่อไป
เอาอันนี้ไว้ อันนี้ไม่มีเบอร์
นะครับก็ถือว่ายังมีความเป็นไปได้นะครับสำหรับทั้งสามทีมครับในกลุ่มสี่
มันไม่เขียนเบอร์มา เอานี่ไป เอาอันนี้อันนี้ไว้ใบเดียวกล้วยไม้เขามีเบอร์อยู่แล้ว
ครับน้องเบนครับ
โอ้เรามาดูว่ากล้วยไม้เอ็กซ์ซูมเจริญทรัพย์ไปดูว่าทีมงานของลีซูแกไปแย่หลังแตนหรือเปล่ามาใหม่นะของเนี่ยจอบอาสามาดูจอบอาสายกมายาวไปแล้วเติมขึ้นมาแล้วทีมงานของกล้วยไม้มากันใหม่แล้วดูทีมงานของกล้วยไม้ยัดมาจังหวะนี้ยังไม่ได้ประตูที่สองอะมาดูโหม่งมาทางของลีซูเนี่ยโตชิโอยอดทองแตะมาใหม่ติดทางของก๊อฟพันธกรดูก๊อฟพันธกรมาที่ทางของจอบอาสา มาดูว่าทีมงานของกล้วยไม้อะ
เอาครับนี่ครับสำหรับคุณผู้ชมที่สอบถามถึงบางเจริญนะครับแข่งตอนไหน
จากด้านของเนี่ยโตชิโอยอดทองยัดมาจังหวะนี้จอบอาสาบัง
บางเจริญครับหลังจากคู่นี้ครับแล้วก็มีการแข่งขันอีกสองคู่
บังแล้วโดจิ้มจังหวะนี้ จะเป็นบอลทีมงานของลี
นะครับบางเจริญจะแข่งขันกันในแมตช์แรกครับในสนามที่หนึ่งด้วยฮะ
เนี่ย ลีซู ดูลึกไปถึงเนี่ยสมมาตรนะ
ยังไงก็รอติดตามได้เลยนะครับในช่วงบ่าย
สมมาตรลองทองขยับมาใหม่ที่นะของก๊อฟปัตกร
นะครับก็อันนี้เป็นการแข่งขันกันในช่วงเช้าก่อนนะครับสำหรับทางด้าน
โยกก๊อฟปัตกร ไปที่ผู้เล่นยี่สิบสามอะอย่างทางด้านของ
สาย A สาย B สาย C นะครับแล้วก็ในส่วนของสายอื่นๆครับจะแข่งขันกันในรอบบ่ายครับหลังจากคู่นี้ครับอีกสองคู่ครับพบกันแน่นอนครับในช่วงรอบบ่ายนะ
เนี่ยกะลาขยับมาใหม่ที่นะของเนี่ย ทีมงานกล้วยไม้เจ๋งปุณณภพ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสหายนุวินัยครับหรือว่าบางเจริญนะครับยังมีเจ้าทีมอีกเยอะแยะมากมายครับในส่วนของรอบบ่าย
ดูเจ๋งปุณณภพอะมาทางของก๊อฟปัตกร กอบพันธกรมาที่จอบอาสากอบอาสายัดมาติดทางของเนี่ยลีซูลีซูยัดมาก็ติดทางของเนี่ยทางของโตชิโอยอทองเป็นบอลหน้าของกล้วยไม้เอ็กซุมเจริญทรัพย์มาดูถ้าชนะในแมตช์นี้เนี่ยจะพาเข้ารอบเป็นที่หนึ่งในสายมาดูกอบพันธกรพยายามตอกส้นมาอยู่ย้อนกลับมาใหม่ไปกันต่อที่มาของกล้วยไม้มาที่ทางของเนี่ยโตชิโอ
ยังไงรอติดตามด้วยครับผ่านทางแฟนเพจของ ยู วินไอวินครับรวมถึง ซี เอ็ม Transport Media ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทางด้าน JBOThailand ที่จัดการแข่งขันนะครับเพื่อชุมชน เงินแสน ในจังหวัดเชียงใหม่ครับ เอาครับดูครับจังหวะนี้ครับเกมบุกของทางด้านโชคราชันครับแม่จะประตูขึ้นนำก่อนเลยนะ
ดูกล้วยไม้แตะมาแล้วใส่ซ้ายเซฟโอ้เรานางหงายไปแล้วอยู่จะเป็นบอลทางของกล้วยไม้
พยายามจะบุกอย่างต่อเนื่องครับแต่ก็ยังไม่ผ่านแนวรับครับทางด้าน
มาที่ทางของจะเจ๋งอะเจ๋งโดโฉบแล้วดูเก็บจังหวะสองย้อนกลับไปที่ทางของเนี่ยผู้สับตัวอย่างทางของสมมาตรอะ
บี เอ็น Building ชุด A ครับ
ตีบอลมาใหม่ฮะผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสามกะลาดูกะลา โอ้ขยับมาตีบอลกันใหม่นะของเจเกตชดาวุฒิ มาที่นั่นของจอบอาสาปิดกลับมาที่นั่นของเจ๋ง ดูว่าเจ๋งปุณภพเข้าซ้ายแล้วลองใส่จังหวะนี้แถวสองไม่มีฮะ โอ้บอลหลุดออกไปฮะอยากเป็นบอลตั้งลีเส้นประตูทีมงานของ เนี่ยลีซูโฮมสเตย์ดอยหลวงเชียงดาวฮะ
โอ้เราดูลูกตั้งเลนจังหวะนี้ของทางด้านนี้ครับ รีซูโฮมสเตย์ครับดอยหลวงเชียงดาวครับเซนเตอร์แบ็กครับยกยาวๆมาดูจังหวะนี้ครับผู้เล่นหมายเลขแปดครับกองหน้าตัวเป้าดูที่จะเก็บบอลได้หรือเปล่าครับรัฐการครับน่าจะใช่ฮะ โอ้ในรูปกับตัวจริงครับไอ้ช็อตครับในรูปเหมือนคนสูบม้าตัวจริงเหมือนคนแดกหมูโอ้อ้วนตับเลยช็อตเอ้ยอ่าครับมาดูกันต่อครับบอลคนนั้นกล้วยไม้เอ็กซ์ซุ้มเจริญทรัพย์มาที่ครับสมมาตรครับพลสาประตูขยับมาที่ครับโตแล้วก็โตชิโอโตชิโอยอดทองครับเดินยังไงครับวางมาตัวนี้เบิร์นคืนมาที่นี่บูครับพงสุริยันขยับมาที่โตชิโอยอดทองตีบอลมาทางซ้ายอีกหนึ่งจังหวะนี่ฮะบอลอยู่ที่โตชิโอฮะดูครับฝากมาที่กะลาครับกิติศักดิ์แล้วก็ขยับกลับมาใหม่ครับก๊อฟพันธกรจับบอลหนึ่งจังหวะครับเซนเตอร์แบ็กจอมเติมไหลขยับกลับมาครับริมเส้นฝั่งขวาของด้านทีมงานกล้วยไม้เอ็กซ์ซุ้มเจริญทรัพย์ครับ
มาดูว่าเจ้าเกตชนะชยาวุฒิมาที่หน้าของเนี่ยโตชิโอแล้วดูโตชิโอยัดมาที่หน้าของกอปัตกรตะวันลูกนี้
โอ้
โอ้ย
ยเนี่ย แล้วก๊อฟพันธกรครับเซนเตอร์แบ็กครับบอกเลยครับเซนเตอร์แบ็กของทางด้านนะครับทีมงานกล้วยไม้เอ็กซ์ซุ้มเจริญทรัพย์
อ่า
สายลุย
โอ้โห
ทุกตัว เนี่ยตั้งแต่ตะก๊อฟ แล้วก็จะจ๊อบอาสา แล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยสลาวุธ
อ่า
นี่ฮะลุยลุยทุกตัวครับเซนเตอร์แบ็กของทางด้านทีมงานกล้วยไม้อันนี้จริงนะถ้ากูเป็นแม่ปุ้มนะกูไม่เอากองหน้าหรอก
เออเอาแต่กองหลังมา
กูมีเซนเตอร์แบ็กเออเออสามคนก้านยาวเข้าไปนี่ก็โอ้บุกอย่างเดียวครับเปิดหน้าใส่อย่างเดียวครับเซนเตอร์แบ็กของทางกล้วยไม้เอ็กซ์ซุ้มเจริญทรัพย์
นี่ฮะยังขาดหน้าของเจ้ามีณัฐพลวงมณีณัฐพลมีมณีคนหนึ่ง
อ่า อ่า
โอ้แล้วดูจังหวะนี้สมมาตรหลังจากที่แมตช์แรกไม่รู้ไปโดนอะไร
ครับ
โอ้ยังไม่ทันจับไปโดนมาที่นะของเนี่ยเจ๋งปุณภพเจ๋งปุณภพมาที่นะของบูพงสุริยันหรือว่าพงสุริยันจังหวะนี้บิดย้อนกลับมาที่โตชิโอะไม่ถึงอะโดนเขี่ยบอลออกมาลึกมาถึงหน้าของเนี่ยลีซูลีซูโฮมสเตีย
โอ้ ดูครับผู้เล่นหมายเลขเก้าครับลีซูโฮมสเตย์ครับดูเขาจะป่ายังไงครับสุรชัยสุรชัยยกมาสุรชัยยังบังแล้วยกมาตรงนี้เฮียแล้วเฮียแล้วโดนโต้หรือเปล่าแล้วดูบอลของด้านในกล้วยไม้เอ็กซ์ซุ้มเจริญทรัพย์ครับขยับมาที่นี่ฮะเจ้ากอฟพันตกรครับ
มาดูว่ากอบปัตกรนะขยับไปใหม่ฮะมาดูดีเลยเกมช้าหลังจากที่ลูกแรกก็โดนกันแบบงงๆก็โดนบอลกันยังไม่ครบอะดูมาที่หน้าของเนี่ยโตชิโอโตชิโอยอดทองมาที่ขยับมาไปที่หน้าของเจ๋งปุณตภพดูว่าเจ๋งปุณตภพขยับแล้วบิดย้อนกลับมาที่หน้าของเนี่ยโตชิโออา
ดูครับโตชิโอขยับมาที่กะลามาที่เนี่ยจะเจ๋งแล้วดูกอล์ฟพนกรดูกอล์ฟพนกรตีออกมาทางซ้ายแล้วดูไหลมาที่กอล์ฟย้อนหลังมาแล้วพลิก turn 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 มาตรงนี้คือโตชิโอจับแล้วก็ ดูครับไหลขยับกลับมาครับยังเซตกันอยู่มาดูกันจะเซตจะเป็นทรงหรือไม่เป็นทรงดูครับตรงนี้ขยับกลับมาที่กระสมมาตรนี่ครับพลสามประตูด้านกล้วยไม้เอ็กซ์ซุ้มเจริญทรัพย์ฮะ
มาดูขยับมาใหม่ที่หน้าของเนี่ยกะลากิติศักดิ์อะดูบอลที่มาของกล้วยไม้เอ็กซ์ซุมเจริญทรัพย์อะแล้วดูมีแลบอยู่ย้อนกลับไปที่หน้าของเนี่ยโตชิโอยอทองมาดูโตชิโอยอทองบิดกลับมามาที่หน้าของเนี่ยกะลากิติศักดิ์ตีบอลมาใหม่แล้วดูว่ากะลากิติศักดิ์ยัดมาที่หน้าของบูแล้วก็โดนตัดจังหวะนี้เป็นบอลทางของลีซัว
ดูครับนี่ผู้เล่นเป็นสิบสามของทางด้านนี้ครับซีลีซูโฮมสเตย์แล้วดูจังหวะนี้ขยับเข้ามาตรงกลางดูจะพลิกจะแก้ไขยังไงยังเอามาแก้ไขไม่ได้อะไรขยับกลับมาผู้รักษาประตูยก ยกยกแล้วก็
หลุด
ปียะโอ้โหนี่ก็จังหวะนี้ก็ยังมีตะข่ายครับถ้าไม่มีตะข่ายนะกูจะเราบอกเลยว่าเต็มหน้าครับ
โอ้โห ดูว่าเนี่ยเนี่ยไอไอทีละนั้นบอกว่าอ่าครูไอทีละนั้นบอกว่าสวัสดีครับโกอ๋อ
ครูไอครูไอ ครูไอพอสิงหาเออ
ดูว่าหมาใหม่อะที่มาของกล้วยไม้อะหมาแล้วดูกะลากะลากิติศักดิ์พลิกไปได้สวยแล้วก็ชากไปสู่เส้นแล้วดูย้อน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 ยังได้บอลอยู่ทางของเนี่ยบูพงสุริยันหมาใหม่ทางของเจ๋งเข้าโตชิโอโอ้โห
โอ้โห โอ้โห นี่ครับยิงขวาไม่ดีครับโตชิโอยอดทองครับยิงไม่ดีครับมันบดครับหลุดออกหลังครับโดนลุกตั้งเล่นครับของทางด้านทีมงานนี่ฮะ ลีซูฮะโฮมสเตย์ครับดอยหลวงเชียงดาวครับยกมาตรงนี้ฮาบเล่ไม่ดีครับเข้ามือสมมาตรครับ
มาดูว่า
ดูเขาจะออกยังไงครับสมมาตรเขาด้านกล้วยไม้เอ็กซ์สมเจริญทรัพย์ครับ
มาดูว่าแม่ปุ้มอะไม่รู้ว่าจะแดดจะร้อนเพียงใดฝนจะตกแค่ไหนแม่ปุ้มก็ยังยืนยืนสั่งอยู่ข้างสนามมาดูที่มาของเนี่ยกล้วยไม้เอ็กซ์เจริญทรัพย์มาที่ได้ก็ก๊อฟพันก่อนนะ
เออ ครับพันธกรมาแล้วครับลำเลียงบอลขึ้นมาครับกับกัปตันทีมฮะเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายจอมเติมมาที่โตชิโอโตชิโอฝากมาจังหวะนี้แล้วโดนเข้าทางด้านหลังผู้ตัดสินไม่เป่าฮะแล้วดูครับพลิกหนีมาไปแล้วเว้ยบอลคอนลีซูโฮมสเตย์แล้วดูโตชิโอครับยกหนีมาแล้วตรงนี้ก็ขยับเล่นสั้นๆกับทางด้านเนี้ยกะลากิตติศักดิ์ฮะ
มาดูว่าใครเอาเลยไอ้มาดโอ้ โอ้ยสมมาตรนะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไงสมมาตรนะโอ้โดนยิงไปหนึ่งแล้วก็จับบอลไม่อยู่ในวันนี้บอลหลุดออกไปฮะ
ช็อตช็อตเครื่องล้วนเครื่องล้วน
อ่าแล้วผู้สาประตูมือหนึ่งกับมือสองแล้วของกล้วยไม้นี่เขาเรียกว่ามือหนึ่งทั้งคู่
เอาไป โอ้เดี๋ยวมาดูกันนะ บอลในลูก corner kick หรือเปล่าครับ corner kick ของทางด้านนี้ฮะรีซูโฮมสเตย์ครับ corner kick จากริมเส้นฝั่งขวาครับตามหลังอยู่แค่ตุ่งเดียวครับสกอร์ตอนนี้เราเป็นด้านสมมาตรครับจับบอลแล้วออกออกมาที่โต ชิโอแล้วดูโตชิโอเลี้ยงตัดเข้าในมาจังหวะนี้ริมเส้นฝั่งขวาขยับกลับมานี่ฮะไอ้หนุ่มรองเท้าสีเขียวๆโยกมาแล้วดูเขาจะไปยังไงครับดูโดนล็อกไปที่ข้อเท้าเปล่าเสียแล้ว
เนี่ยจะเจ๋งครับปุณภพโดนตัดจังหวะนี้กลับไปมองหน้าค้อนๆหนึ่งทีโอ้ผู้ตัดสินเป่าฟาวล์กันที่มาของกล้วยไม้เอ็กซุมเจริญทรัพย์ที่นำอยู่สองประตูต่อหนึ่งฮะถ้าจบสกอร์นี้กล้วยไม้จะผ่านเข้าไปเป็นที่หนึ่งในสายแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของเขาเรียกว่า อะไรนะ I can I can
อ่าหลายแคน
ไลแคนไลแคนอ่า
หลายแคนเอฟซีนะฮะ นี่สวัสดีป่าเม่นครับทีมงานเนี่ยจังหวัดตากครับป่าเม่นครับ เอฟ ซี โกเยินครับขอบคุณครับแล้วตัดภาพมาดูเกมในสนามกันต่อครับลูกฟรีคิกของทางด้านนี้ครับกล้วยไม้เอ็กซ์ซุ้มเจริญทรัพย์ครับมาดูกันที่ว่าจะมีลูกสูตรอะไรให้ชมกันหรือไม่ของทางด้านทีมงานกล้วยไม้เอ็กซ์ซุ้มเจริญทรัพย์ครับ
มาดูกอปัตกรเขี่ยมานี่กะลากะลากิติศักดิ์ก็ลูกขยักไว้ในไปกันต่อตีบอลย้อนกลับมาที่หน้าของเนี่ยกอปัตกรมาดูว่าจะกอปัตกรดึงเกมช้าช่วงครึ่งเวลาแรกก็กล้วยไม้นำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ตีบอลมาใหม่มาที่หน้าของเนี่ยเจ๋งปุ่นนะพบา
ดูเจ๋งพุทธภพขยับฝากมาที่โตชิโอยอดทองดูครับจะขึ้นยังไงครับกับสกอร์ที่นำอยู่แค่สองประตูต่อหนึ่งพลิกมากะลาไหลมาบูพงสุริยันซ้ายขวาเรียบร้อย
เรียบ
นี่ครับจังหวะนี้หาจังหวะยิงได้ดีทางด้านเนตบูครับพงสุริยันครับ
อ่าเนี่ย
โอ้นี่ครับยิงขวานี่ครับผ่านมือพระสาประตูออกนำสามประตูต่อหนึ่งครับ
เนี่ยเราจะส่งตัวที่เด็ดอย่างนางของเนี่ยเขาเรียกว่าเจ้าเป้วรพล
อ่านี่ครับหัว
เนี่ยเป้วรพลเราต้องเปลี่ยนเอี้ยมก่อนนะเนี่ยที่มาของกล้วยไม้เอ็กซุมเจริญทรัพย์หลังจากที่ลีซูไปแย่หลังแตนนะ
ครับ <laughs> ลีซู
โอ้
ลูกแรกไว้ก่อนเลย
แตนตื่นแล้ว เออ โอ้เดี๋ยวมาดูว่าทีมงานของลีซูโฮมสเตย์ตัวสำรองกันนั่งข้างสนามไม่ตีนั่งตบขากันอยู่ข้างสนามเลยทีมงานของลีซู
ผมมาดูกันถ้าแพ้แมตช์นี้นี่กลับบ้านทันทีสำหรับทางด้านเนี้ยลีซูโฮมสเตย์ยกมาแต่วันนี้ก็ไม่ดีครับลึกหลุดออกหลัง ดูครับลูกต้องเล่นจากเส้นเขตประตูฮะ
แมตช์แรกแพ้มาสองประตูต่อสี่นะลีซู
เนี่ย เนี่ยคุณน้ำฝนครับบอกว่าพี่ๆกล้วยไม้สู้ๆครับโอ้นี่ฮะ
อ่า
โอเคครับขยับกลับมาใหม่ครับบอลของด้านกล้วยไม้ครับนำไปแล้วดูจังหวะนี้วิ่งแซงมาแล้วเบอร์อะไรวะเนี่ยมองไม่เห็น
เนี่ย เบอร์สิบเอ็ดอะ
โอ้เนี่ยตะเกตครับชดาวุฒิ แล้วดูครับยกกระดกกลับมาใหม่ที่สมมาตรสมมาตรจับหนึ่งจังหวะครับเปลี่ยนแกนมาทางขวาเนี่ยกะลากิติศักดิ์กะลาขยับเข้ามาครับโตชิโอยอดท่องมาเลยขยับมาทางซ้ายนี่ครับพนกรครับเซนเตอร์แบ็กของด้านทีมงานกล้วยไม้เอ็กซ์ซุ้มเจริญทรัพย์ครับ
มาดูว่ากอปปัตกรนะดีเลเกมช้าขยับไปใหม่ที่หน้าของเนี่ยกาลากิติศักดิ์อะเดี๋ยวตีบอลกันใหม่ไปกันต่อขยับไปที่หน้าของเนี่ยบูพงสุริยันแล้วดูบูพงสุริยันยกขวางสนามมาที่หน้าของเนี่ยจะเกตชยาวุธเกตชดาวุธย้อนกลับมาที่หน้าของเนี่ยกอปัตกรตอกสตีมันจังหวะนี้แล้วก็โดนตัดไล่กอไอ้เล่นยากเลยมึงโดนแม่ปุ้มด่าเอาแล้วจังหวะนี้ทางของลีซู ลึกไปถึงหน้าของ เนี่ยสมมาตรอะ ดูเป็นที่มาของเนี่ยกล้วยไม้เอ็กซุปเจริญทรัพย์ ขยับมาใหม่อะทางของกาลากิติศักดิ์อะดูทางของกาลากิติศักดิ์อะ เดี๋ยวดูว่ากาลากิติศักดิ์มาย้อนมาที่ทางของกอปัตกรดีเลยเกมชาที่มาของกล้วยไม้เอ็กซุปเจริญทรัพย์นำอยู่สามประตูต่อหนึ่งอะ เดี๋ยวมาดูว่าทีมงานของกล้วยไม้จะได้ประตูอีกหนึ่งสกอร์หรือเปล่าอะย้อนกลับมาทางของเนี่ยกาลากิติศักดิ์อะ ตีบอลมาที่ทางของสมมาตรดูบอลทางด้านของสมมาตรทีมงานของกล้วยไม้ยังเซตบอลจากแดนตัวเอง แล้วดูกอปัตกรและยกขวางสนามไปที่ทางของกาลากิติศักดิ์พักอกลงขึงซ้ายขึงขวาแล้วที่มาของกล้วยไม้เอ็กซุปเจริญทรัพย์ยัดกลับมาก็ไปถึงหน้าของเนี่ยโตชิโออยากเป็นบอลในทีมงานของกล้วยไม้อะกาลาย้อนกลับไปถ่ายบอลกันใหม่ที่หน้าของเนี่ยสมมาตรโอ้โหถ่ายบอลเล่นแล้วทางของ กล้วยไม้ฮะ มาที่นะของกปตกรยัดมาของเกตชดาวุฒิ
เอาครับจะฟรีคิกใหม่ครับจากประตูครับทางด้านบี เอ็น Building A ครับ
มาที่นะของกปตกรตอกโซนมาเกตชยาวุฒิ
นี่ครับพยายามจะบุกประตูขึ้นนำให้ได้ครับทางด้านโชคราชันแต่ก็
ดูเกตชยาวุฒิเข้าขวาแล้วแปะมาหนึ่งสองเปวรพลแล้วหนึ่งสองแล้วดูดูทางของกปตกรย้อนแล้วลูกที่สี่มาไม่มาดูกปตกรหน้าปากประตู
ไม่ได้ครับ เอาครับตกกลับขึ้นมาใหม่จังหวะนี้ทางด้านบี เอ็น Building A แล้วก็ ฟาวล์ครับ โดนจับฟาวล์อีกครั้งหนึ่งครับทางด้านบีเอ็น Building A
ดูทางของเนี่ยเจ้าเกตชดาแล้วโดนจิ้มจังหวะนี้
แล้วทีม
ดูแล้วโอ้เจ้าเกตนะไปเหวี่ยงใส่ไม่ยอมยิงนะทางของกล้วยไม้อะ
พยายามพยายามทางด้าน บี เอ็น Building A ครับ ดูครับแม่ผู้ตัดสินต้องเข้าไปเตือนก่อนนะทางด้านผู้เล่นหมายเลขสิบห้านี่ก็เป็นทางด้านทอมมอส
โอ้ มีมือทางของเจ้าเกตและชยาวุธนะฮะ
ก็แม่จังหวะตัดเกมนะครับมาดูกันต่อครับแม่ฟรีคิกจังหวะนี้ครับจะเล่นแบบไหนยังไงครับทางด้านบี
ไปเหวี่ยงใส่อะ เดี๋ยวมาดูว่า
เอ็น Building A
โอ้แล้วดูสตาฟที่มาของ เนี่ยลีซูโฮมสเตย์ดอยหลวงเชียงดาวอะ
เอาครับฟรีคิกแล้วลองปั่นด้วยขวาดูนี้แม่ไม่ผ่านครับนี่ครับทางด้านนิติพงศ์
โอ้แต่แพ้แมตช์นี้ตกรอบอะ
ปล่อยบอลตกมาครับกาบาน่าฟาดมาตัวนี้
เดี๋ยวมาดูว่าบอล ทางด้านของ
แล้วจะพลิกมา
ลีซูโฮมสเตย์
นี่ยังเอาโฉบบอลมาจังหวะนี้ครับปั๊มบอลมาก็เป็นบอลทางด้าน
ดอยหลวงเชียงดาว
บี เอ็น บี เอ็น Building พาตัดเข้ากลางมาเจ้านี้ครับเปลี่ยนแกนมาทางด้านขวา
สีได้สัญญาณ
มาเลยครับทางด้านบี
เล่นแล้วทีมงานของลีซูผู้รักษาประตู
เอ็นลองเติมมาใส่ขวาตรงนี้ก็ โด่งข้ามคานลง
ดูยกยาวมาจังหวะนี้
ออก หลังเลยครับ
เวลาส่งทางด้านของ เนี่ยเตอร์
เอาครับเดี๋ยวจะเกมเข้าใหม่ครับจากทางประตูครับของทางด้าน
มาดูบอล ของเนี่ยเป้เป้วรพลขยับไปใหม่ไปกันต่อ
โชคราชันครับช่วยพัฒนาครับ
ที่มาของกล้วยไม้ ตัวยอดกลับมา
เอาครับมาต่อครับตอนนี้ครับสำหรับทางด้านผู้สาประตู
ยังได้อยู่ทางของกล้วยไม้ย้อนกลับมานี่นะของเนี่ยปีเตอร์
ผู้สาประตูของโชคราชันครับ
สลาวุธ ดูสลาวุธขยับมาที่นะของโตชิโอะ อย่าเป็นบอลทางของเนี่ยกะลาขยับไปเกตชายาวุธแล้วลูกสี่ยังไม่มามาที่ทางของกะลากิติศักดิ์อย่าเป็นบอลทางของกะลากิติศักดิ์บิดแล้วดูตีมาใหม่เกตชยาวุธแล้วฟาวอีกแล้วเกตอะ
เอาครับนี่ครับทำประตูขึ้นนำครับโดยทางผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดครับทางด้านยุทธนาพุทธวงศ์
โอ้
โอ้เอาจนได้ครับสำหรับทางด้านโชคราชันเอกเทพพัฒนาครับ
โอ้ยังเป็นฟรีคิกหน้าของลีซูอะ ตัวสำรองร่างของทีมงานกล้วยไม้นั่งกันเกลื่อนอยู่เลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางของนภัสดีประเสริฐรวมถึงณัฐวุฒิเนื้อไม้อะ ไปดูว่าบอลทางด้านของเนี่ยโตชิโอแล้วดูโตชิโอ ขยับมาแล้วติดบล็อกอะ
อ๋อตอนนี้ครับทางขวาครับ
แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดครึ่งแรกอะยังเป็นทางของกล้วยไม้เอกซุมเจริญทรัพย์นำอยู่สามประตูต่อหนึ่ง เนี่ยสำหรับรายการ เจ โอ บี JBO Thailand Super Cup อะสองศูนย์หนึ่งสี่สนามรวมโชคสปอร์ตคัพอะเนี่ยขอบคุณให้ผู้ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นหน้าของ JBOThailand รวมถึงหน้าของ You Win I Win และเพจทางของ
นี่ครับแม่เป็นทางด้านจุเก้ครับแม่ยัง
ซี เอ็มทัฟฟอร์ด
ทิ้งเอาไปได้เออใช่ป่าวะ
นะ มีเดีย
นี่ครับแม่ยิงเดี่ยวทางด้านสี่คอนโดใส่ขวาครับพยายามเสา
ไลฟ์สดผ่านสองเพจนะไม่ว่าจะเป็นเพจทางของ You Win I Win กับหน้าของ
แรกอยู่แล้วครับแต่ว่ายังปัดขึ้นมาได้เอาครับคอนเนอร์มาตรงนี้ครับยังชกออกไปก่อนครับเจ้านี้ได้ประตูทุ่มเข้ามาครับของทางด้าน
ซี เอ็มทัฟฟอร์ด
บี เอ็น Building A
เดี๋ยวไปดูว่า
เอาครับมาดูกันต่อครับเกมบุกของทางด้าน
นี่คือเวลาหลัง
บี เอ็น Building ครับเปิดยัดมาแล้วจังหวะนี้ถึงด้วยครับแล้วก็แม่จะจิ้มจังหวะนี้ยังไม่ผ่านทางด้านผู้รักษาประตูบอลมันพันแข้งพันขาไปนิดนึงครับดูบอลออกยาวมาจังหวะนี้ทางด้านคามอส
จบจากคู่นี้ก็จะเป็นทางด้านของ โอเด้งอะกับทางของไนท์มาร์เก็ตนะแค่แย่งเป็นที่หนึ่งที่สองสายนะคู่ต่อไปอะ
มาครับดูกันต่อครับเกมบุกทางด้านโชคราชัน ขวาครับที่ทางด้านคามอสมาครับเชษฐามาเองในจังหวะนี้แล้วจะได้เปิดย้อนมาแล้วแม่นี่ครับ ให้บอลย้อนมาจังหวะนี้ก็ยังได้ไม่ได้ทุ่มครับสำหรับทางด้านโชคราชันเอ็กเทพัฒนา
ผู้ตัดสินเรียกฮะครึ่งเวลาหลังฮะ
เอาครับจะได้ทุ่มเข้ามาครับจังหวะนี้ครับ
ทั้งสองทีม แล้วก็เหมือนเดิมฮะทีมมาของกล้วยไม้ เปลี่ยนผู้สับตัวอย่างทางของเจ้ายักษ์วีรพงษ์หลับขาวอะ
ย้อนมาก่อนครับที่ทางด้าน ทีมครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับครึ่งเวลาแรกครับ เดี๋ยวทางด้านโชคราชันเอ็กเทพัฒนาครับนำทางด้านบีเอ็นบิลดิ้งชุดเอครับอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ พักครู่เดียวครับเดี๋ยวก็มาติดตามกันต่อในคู่ต่อไปในครึ่งเวลาหลังครับ
เดี๋ยวไปดูอะ เดี๋ยวไปดูว่าครึ่งเวลาหลังอะ ของกล้วยไม้อีกสิบห้านาทีอะ จะบอกสกอร์ที่สี่เพิ่มได้หรือไม่ได้อะ สัญญาณนกหวีดมามีขยับณัฐวุฒิเนื้อไม้เจ้าแซกอะ มาที่ทางของเจ้ากลา ณัฐวุฒิเนื้อไม้เจ้าแซก ณัฐวุฒิ มีทางของ เบียร์ศักดิ์สุริยาเรียกอยู่ดูกลาย้อนกลับไปที่ทางของเนี่ยเจ้ายักษ์อะวีรพงศ์ ขยับมาที่ทางของจุเตอร์อะ เตอร์สลาวุธขยับไปที่หน้าของเจ้าเบียร์ศักดิ์สุริยาย้อนกลับมา เซตแบ็กรถไทยเนี่ยพิสโรเอฟซี สลาวุธ ยกมาที่หน้าของเนี่ยกลากิติศักดิ์ ดูกลา ยกข้ามมาจังหวะนี้แล้วชนจังหวะนี้จะบูพงสุริยันเนี่ยไปชนผู้รักษาประตูทีมงานของ ลีซูอะ เดี๋ยวดูว่าบอลของลีซูอะ ยกจังหวะนี้ ติดสลาวุธอะ จังหวะนี้ไม่ถึงนะของนภัสดิประเสริฐดูขยับมาใหม่ไปกันต่อติดทางด้านของลีซูโฮมสเตย์โดยรถเช็คดาวผู้สาวตูเกี่ยวบอลยกยาวมาดูว่าปีเตอร์ เกี่ยวบอลแล้วดูปีเตอร์จิ้มบอลจังหวะนี้โอ้โหหลอกกล้องไปแล้วหนึ่งทีอะ โอ้เนี่ยหลุดไปถึงว่าตากล้องผมด้านบนนะ โอ้ แล้วดูบอลตากล้องนี่ยืน ดูบอลทางของเนี่ยกล้วยไม้อะตีบอลไปที่ เนี่ยเบียร์ศักดิ์สุยาเดี๋ยวยักษ์อะวิรพงศ์ ขยับมาแซกณัฐวุฒิเนื้อไม้เอาเฮียอะไรแซกโอ้ จับบอลลั่นแล้วจังหวะนี้ เลิกมาบอลทางของเนี่ยลีซูโฮมสเตย์แต่ดูว่าทีมงานของลีซูโฮมสเตย์ดอยหลวงเชียงดาวอะ
โดนตัดได้ เอาครับโตกลับมาตรงนี้จะให้จังหวะเดียวไม่แม่นครับ
ม้วนแล้วแกะไม่ออกก็มาที่ณภัทรบุตรศิษย์เป่าฟาวครับ
ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ก่อนครับเนี่ยนะผู้รักษาประตู
จังหวะนี้เป็นฟรีคิกทางของเนี่ยทีมงานของลีซูโฮมสเตย์เอ็กดอยหลวงเชียงดาว
ออกบอลมาทางด้านขวาครับผู้เล่นหมายเลขแปดครับนิติพงศ์ เป็นไปที่ผู้รักษาประตูครับทำเกมขึ้นมาใหม่ครับทางด้านโชคราชัน
ตามหลังไปหนึ่งประตูต่อสี่อะ ครับ พี่ป๊อปเพเบอร์นี้เลยป่ะครับ พอดีผมอยู่เชียงใหม่ครับเดี๋ยวผมโอนให้พี่เอาของไว้ในในในชั้นวางเท้าได้แล้วก็เอาภาพเอาที่ปิดไว้เลยครับ ครับครับโอเคครับเท่าไหร่นะพี่ ครับครับเท่าไหร่นะหกสิบเจ็ด
เดี๋ยวดูบอลทางซ้ายแล้วขวาลื่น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  เนี่ยกองหน้ากองหน้าของทางด้านนี้ครับลีซูโฮมสเตย์ก็ลื่นครับเจ้ายักษ์ก็ลื่นครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ครับเป็นลูก corner kick ครับของทางด้านนี้ครับลีซูโฮมสเตย์ครับ โอ้มาดูนะฮะ อ่าแล้วไปแล้วครับไลท์ไลท์เป็นอะไรครับสนามสองออกกลับมาแล้ว replay replay กระตุก
อ๋อ
เออ replay กระตุกนิดหน่อย
ไหลมาไม่ผ่านครับกระดกมาไหลแล้วครับแม่นี่ครับ
เดี๋ยวมาดูว่า บอลท่านนะ บอลท่านนะเอ้าแล้ว
น่าจะ
บอลที่ผ่านเป็นโกไปนิดเดียวทางด้าน
น่าจะแหลกแล้วแหละ
บี เอ็น Building ครับ
ขยับถอยหลัง
แม่แล้วเคลียร์มาเข้าทางทางด้านคัมมอสแล้วแต่งเข้าซ้ายแล้วยังไงลูกนี้แล้วก็
เดี๋ยวมาดูว่าบอลณัฐวุฒิเนื้อไม้อะ
เรียบร้อยเลยครับ
ณภัทรดีประเสริฐแล้วแตะมาจังหวะนี้แล้ว
เป็นประตูที่สองครับทางด้านโชคราชันครับแม่ทำความผิดพลาด
ลูกที่ห้ามาไหมเรียบร้อยเอา
โอ้ห้าประตูครับ
ของทางด้านหลังครับของทางด้าน บี เอ็น Building ชุด A ครับ
เดี๋ยว ณัฐวุฒิเนื้อไม้อะ
สองประตูต่อศูนย์ครับทางด้านโชคราชันเทพพัฒนาครับขึ้นนำ บี เอ็น Building A
นัท
สองประตูต่อศูนย์ครับ
ณัฐวุฒิเนื้อไม้อะบวกสกอร์ที่ห้าไปฮะ เป็นห้าประตูต่อหนึ่งนะที่มาของกล้วยไม้เองซุ้มเจริญทรัพย์อะ
เอาครับดูเกมกันต่อครับจังหวะนี้ครับ พาบอลออกมาแล้วก็แหมลองยิงเองไม่ตรงกรอบครับเป็นบอลออกหลังไป
เริ่มเล่นกันใหม่ฮะที่มาของลีซูอะ จบสกอร์นี้ทางของกล้วยไม้จะผ่านเข้ารอบกับทางด้านของ
เดี๋ยวไปดูเลยครับจะได้ประตูครับจะได้โชคราชัน
เนี่ย ไล ไลแคนอ่า มาดูว่าบอลทางด้านของ เนี่ยลีซูแตะไปจากนี้ยัดแล้วฉลับโดนเคียงมานะของเจเบีย ศักดิ์สุริยา
เอาครับทำเกมขึ้นมาใหม่ครับทางด้านขวาครับทางด้านนิติพงศ์
เดี๋ยวมาดูว่าบอลทางของลีโอแล้วอยู่อะ
มีตัวเข้าไปพิงแล้วสอดใส่ซ้ายลูกนี้
โอ้ ตัวที่มาของกล้วย